สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับจะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับการหาพจน์ใด ๆ ของลำดับนะครับ ในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หรือว่าสิ่งที่ต้องการให้เกิดกับนักเรียนหลังจากที่ ได้เรียนรู้เนื้อหา ในหัวข้อนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเมื่อกำหนดลำดับในรูปพจน์ทั่วไปมาให้ นักเรียนจะต้องสามารถหาพจน์ตามที่ระบุได้นะครับ โดยในเบื้องต้นนะครับลักษณะของการหาพจน์ใด ๆ ของลำดับเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะกับ การหาค่าของฟังก์ชันนะครับ เพราะว่าลำดับมันก็คือฟังก์ชันใช่ไหมนะครับและรูปแบบการหาค่าของฟังก์ชันก็คือเราก็แค่แทนค่าตัวเลขนะลงในฟังก์ชัน แล้วคำนวณค่าตามรูปแบบที่มันกำหนดนะครับ ฟังก์ชันเป็นยังไงการหาค่าของลำดับก็จะคล้ายๆกันนะครับเอาเรามาว่ากันในส่วนของหลักการเลยนะครับสำหรับหลักการนะครับการหาพจน์ใด ๆ ของลำดับจากพจน์ทั่วไปนะครับที่กำหนดมาให้เนี่ยเราสามารถทำได้โดยการแทนค่าตัวแปร n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปนะครับด้วยลำดับค่าที่แสดงลำดับที่ของพจน์ที่ต้องการ แล้วดำเนินการหรือว่าทำการคำนวณค่าตามหลักการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่นักเรียนได้เรียนรู้มีความสามารถอยู่แล้วนะครับเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับ เรามาศึกษาตามตัวอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่ยากเกินไปครับ ตัวอย่างครับ จงหาค่า a 2 a 4และ3คูณ a 2ลบด้วย a 4ของลำดับที่กำหนดในรูปพจน์ทั่วไปมาให้เป็น an เท่ากับ 5n บวกด้วย 3สำหรับวิธีทำครับ จากพจน์ของลำดับที่กำหนดมาให้ในรูปของพจน์ทั่วไปเนี่ยนะครับ คือ an เท่ากับ 5n บวกด้วย3นะแล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาคืออะไร ต้องการอยากทราบว่า a 2มีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโดยคอนเซปต์หรือหลักการอย่างที่กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าการหาค่าของพจน์ของลำดับเนี่ยคล้ายๆกับการหาค่าของฟังก์ชันเลยนะครับ เทียบเคียงเลยนะครับ จากข้างบนเป็น an นะครับ สิ่งที่ต้องการหาคือ a 2 2บรรทัดนี้เทียบเคียงมันต่างกันตรงไหนเนี่ย ข้างบนเป็น n ข้างล่างเป็น 2 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการคำนวณครับ ตรงไหนที่อยู่ในพจน์ทั่วไปที่เป็นตัว n เราจะเปลี่ยนเป็นเลข2นะครับ ส่วนตัวอื่นที่ไม่ใช่ n ก็คงสภาพคงที่มันไว้อย่างนั้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น a 2ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 คูณด้วย 2 บวกด้วย 3 ตามนี้เลยนะครับ ทุกที่ทุกอย่างเขียนเหมือนเดิมนะครับ เลข 5 ก็เขียนเลข 5 แต่ตัว n เราจะเปลี่ยนเป็น 2 นะครับ เครื่องหมายบวกก็เขียนเครื่องหมายบวก 3 ก็เขียน 3 ตามนี้แหละนะครับ พอแทนค่าลงไปปั๊บ จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการคำนวณ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ทำไงอ่ะก็เริ่มต้นด้วยเอา5คูณด้วย2ใช่ไหม5 2เป็น10 10บวกด้วย3ก็ได้เท่ากับ13เพราะฉะนั้น a2 หรือว่าพจน์ที่2ก็ได้ออกมาแล้วนะมีค่าเท่ากับ13นะครับต่อไปครับหาค่า a4 หรือว่าพจน์ที่4นะที่โจทย์ต้องการทราบเนี่ยนะ a4 ก็คำนวณด้วยลักษณะเดียวกันครับก็คือตรงไหนเป็นตัว n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปเราก็จะแทนมันด้วย4นะครับส่วนตัวอื่นๆก็เขียนตามสภาพเดิมของมันก็จะได้เป็น5คูณ4แล้วก็บวกด้วย3ใช่ไหมครับถึงตรงนี้ก็ดำเนินการ คำนวณค่าตามหลักการทางคณิตศาสตร์ทั่วๆไปแหละนะครับโดย5คูณ4ก็ได้20 20บวกด้วย3ก็เป็น23นะครับA4 ก็เท่ากับ23นะ ต่อไป อีกตัวครับที่โจทย์ต้องการทราบคือ3คูณ a2 ลบด้วย a4 นะครับอันนี้ก็เอาผลลัพธ์ที่ได้จากเมื่อสักครู่นี้แหละมาคำนวณต่อครับ3คูณ a2 a2 เป็นเท่าไหร่นะ a2 พจน์ที่2คือ13ใช่ไหมเนี่ยได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับลบด้วย a4 a4 เป็นเท่าไหร่ a4 ก็คือ23เพราะฉะนั้นค่าของ3คูณ a2 ลบด้วย a4 ก็คือการคำนวณที่เกิดจากการเอา3ไปคูณด้วย13แล้วก็ลบด้วย23นะครับคิดเลขเอา3คูณ13ก่อนนะครับ3คูณด้วย13ได้เท่าไหร่เนาะไปทดมานะครับ ตัวนี้ได้39ใช่ไหมนะครับ39แล้วก็ลบด้วย23ก็จะได้ค่าออกมาเท่ากับ16นะครับอันนี้ทดมาแล้วนะครับสรุปครับ สิ่งที่โจทย์อยากทราบเราก็ได้มาแล้วนะครับดังนั้น a2 a4 และ3คูณ a2 ลบด้วย a4 ที่ได้จากลำดับนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ13 23 แล้วก็16ตามลำดับนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับจงหา4พจน์แรกของลำดับที่มีการกำหนดพจน์ทั่วไปมาให้เป็น an เท่ากับ 3n ลบด้วย2วิธีทำครับ4พจน์แรกของลำดับทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะสิ่งที่โจทย์ต้องการให้หาคือ4พจน์แรกของลำดับซึ่ง4พจน์แรกของลำดับถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ คืออะไรนะ4พจน์แรก4พจน์แรกเริ่มตั้งแต่พจน์ที่เท่าไหร่ พจน์ที่1ใช่ไหม4พจน์แรกพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3และก็พจน์ที่4ถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ออกมามันก็คือ a1 a2 a3 a4 นี่แหละคือสิ่งที่โจทย์ต้องการหานะครับแล้วทีนี้ โจทย์กำหนด มาให้เราเนี่ยก็คือพจน์ทั่วไปใช่ไหมครับ an เท่ากับ 3n ลบด้วย2เราก็จะทยอยหาทีละตัวนะหาพจน์ที่1ก่อนพจน์ที่1ก็คือ a1 a1 กระบวนการหาก็คือจากพจน์ทั่วไปหน้าตาเป็นยังไง n อยู่ที่ไหนเราก็จะเปลี่ยนมันเป็นเลข1นะครับนอกนั้นคงเดิมหมด ก็จะได้ a1 เท่ากับ3คูณด้วย1ลบด้วย2นะครับใช้ความสามารถส่วนตัวในการคิดเลขคำนวณเลขออกมาครับ3 1เป็น3 3ลบด้วย2ก็ได้เท่ากับ1เสร็จเรียบร้อย พจน์แรกเสร็จแล้วนะต่อไปพจน์ที่2ครับพจน์ที่2 a2 ก็คือ ตรงไหนเป็น n เปลี่ยนเป็นเลข2นะจากพจน์ทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะ แทนค่าได้เป็น3คูณด้วย2ลบด้วย2คิดเลข3 2 6 6ลบด้วย2ได้4นี่คือ a2 ออกมาแล้วนะครับต่อไปพจน์ที่3ครับ พจน์ที่3ก็กระบวนการเดียวกันตรงไหนเป็น n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปเราจะเปลี่ยนเป็น3นะครับแทนที่มันด้วย3ก็จะได้ ผลของการแทนที่ก่อนนะแทนที่ให้ถูกก่อนนะครับ ก็จะเป็น3คูณด้วย3ลบด้วย2นะครับแทนที่ถูกก็คำนวณก็คงไม่ยากแล้วล่ะนะ3 3เป็น9 9ลบด้วย2ก็ได้7นะครับนี่พจน์ที่3หรือว่า a3 ได้7แล้วนะ ต่อไปพจน์ที่4ครับหรือว่า a4 a4 ก็คำนวณในลักษณะกระบวนการเดียวกันนะครับตรงไหนเป็น n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปเราก็จะแทนมันด้วยเลข4ก็จะ ได้หน้าตาของการแทนที่แทนค่าลงนะก็จะเป็น3คูณด้วย4ลบด้วย2นะครับใช้ความสามารถส่วนตัวในการคำนวณค่าครับ3 4 12 12ลบด้วย2ก็เป็น10 a1 a2 a3 a4 ครบแล้วสรุปครับดังนั้น4พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือ1 4 7และ10นะครับเรียบร้อย ตัวอย่างต่อมาครับ จงหา4พจน์แรกของลำดับที่มีการกำหนดพจน์ทั่วไปมาให้ เป็น an เท่ากับ3บวกด้วยลบ1ทั้งหมดยกกำลัง n ตามนี้เลยนะครับ วิธีทำครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราหาก็คือหา4พจน์แรกซึ่ง4พจน์แรกเขียนเป็นสัญลักษณ์ออกมาก็มีอะไรบ้าง4พจน์แรกเนี่ย4พจน์แรกก็เริ่มจากพจน์ที่1ใช่ไหมพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4ก็คือพจน์ตามนี้นะครับมี a1 a2 a3 a4 อ่ะสิ่งที่โจทย์ให้เรามาคืออะไรสิ่งที่โจทย์ให้เรามาคือพจน์ทั่วไปเนี่ยใช่ไหม an หน้าตาเป็น3บวกด้วยลบ1ทั้งหมดยกกำลัง n ตามนี้ หา a1 การหา a1 กระบวนการครับตรงไหนเป็น n เปลี่ยนมันเป็นเลข1นะครับแล้วค่อยคำนวณค่านี่ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะยกเว้นตัว n เปลี่ยนเป็นเลข1ตามนี้นะครับ3บวกด้วยลบ1ทั้งหมดยกกำลัง1คิดเลขตรงไหนก่อนเลยเนี่ย เอาลบ1ไปยกกำลัง1ก่อนนะเอาลบ1ไปยกกำลัง1ก็ได้1นะครับก็คำนวณ เขียนตัวเลขผลของการยกกำลังไว้ก่อนนะครับก็เป็น3บวกกับลบ1ใช่ไหมฮะ3บวกกับลบ1คิดเลขต่อครับก็ได้2อันนี้เลขม.1 แล้วเนี่ยนะครับ ต่อไป a 2ครับ a 2กระบวนการคำนวณค่าเหมือนกันก็คือตรงไหนเป็น n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปเราก็จะเปลี่ยนมันเป็น2นะครับก็จะได้ผลของการ แทนค่านะครับตัว n ได้เป็น3บวกด้วยลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ตามนี้นะครับ แล้วคำนวณค่าของเลขยกกำลังตรงนี้ก่อนนะลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2เอาลบ1ไปยกกำลัง2ได้เท่าไหร่ ลบ1คูณด้วยลบ1เนาะนะครับก็ได้1นะครับก็เขียนผลลัพธ์ตัวนี้ไว้ก่อนเนาะนะครับก็เป็น3บวกด้วย1 3บวกด้วย1ก็เป็น4เรียบร้อย ต่อไปครับ a3 ดำเนินการคำนวณโดยการแทนค่าให้ถูกต้องก่อนนะครับ ตรงไหนเป็น n ก็เปลี่ยนเป็นเลข3นะครับก็เป็น3บวกด้วยลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3ตามนี้ คำนวณค่าในส่วนของลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3ตรงนี้ก่อนนะครับลบ1ทั้งหมดยกกำลัง3คือลบ1คูณกัน3ตัวนะครับก็ได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็นลบ1นะครับก็เขียนรูปแบบของการคำนวณใหม่เป็น3บวกด้วยลบ1 3บวกด้วยลบ1ก็เป็น2ใช่ไหมครับเรียบร้อย ต่อไปพจน์ที่4ตัวสุดท้ายละนะครับก็แทนค่า n ลงเป็น4นะครับนอกนั้นเหมือนเดิมก็จะเป็น3บวกด้วยลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4คิดเลขเอาลบ1ไปยกกำลัง4ก่อนลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4ได้เป็น1ใช่ไหมครับก็เป็น3บวกด้วย1 3บวกด้วย1ก็เป็น4นะครับครบแล้วนะครับ4พจน์แรกพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4สรุปได้แล้วครับดังนั้น4พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือ2 4 2 4เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ จงหา4พจน์แรกของลำดับที่มีการกำหนดพจน์ทั่วไปมาให้เป็น an เท่ากับ2ยกกำลัง n ลบด้วย1สำหรับวิธีทำครับกระบวนการเดิมๆนะครับ4พจน์แรกของลำดับเขียนเป็นสัญลักษณ์ออกมาสิ มีอะไรบ้าง4พจน์แรก4พจน์แรกก็จะมี a1 a2 a3 a4 ใช่ไหมครับตามนี้ และสิ่งที่โจทย์ให้เรามานะครับเพื่อที่จะเอาไปหา4พจน์แรกเนี่ยนะครับก็คือพจน์ทั่วไปครับ an เท่ากับ2ยกกำลัง n ลบด้วย1ตามนี้ หา a1 ออกมาก่อนครับจะได้ a1 เท่ากับ คำนวณยังไงเอ่ย ก็ตรงไหนเป็น n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปเราก็จะเปลี่ยนเป็น1ใช่ไหมครับนอกนั้นที่ไม่ใช่ n ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับ เขียนไงบ้างเลข2ก็เขียนเลข2ไว้ n ที่เป็นเลขชี้กำลังอยู่ข้างบนก็เปลี่ยนเป็นเลข1ลบก็เขียนลบ1ก็เขียน1นะครับแค่แทนค่าลงในสูตรธรรมดาธรรมดานะครับ จากนั้น ใช้ความสามารถเรื่องของเลขยกกำลังก่อนสักหน่อยนะครับ2ยกกำลัง1ก็ได้2นะครับก็จะเป็น2ลบด้วย1นะครับ2ลบด้วย1ได้เท่าไหร่ล่ะคำนวณต่อ ก็ได้เท่ากับ1 a1 เรียบร้อยแล้วนะ a1 เท่ากับ1นะครับต่อไปหา a2 ครับ a2 ก็แทน n ด้วย2ลงไป n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปเนี่ยนะครับก็ แทนค่าก็จะได้เป็น2ยกกำลัง2ลบด้วย1ครับคำนวณในส่วนของเลขยกกำลังตรงนี้ก่อน2ยกกำลัง2เป็น4ก็จะได้4ลบด้วย1นะครับ4ลบด้วย1ได้3นะครับอันนี้เลขปฐมน่าจะได้อยู่นะ ต่อไป a3 ครับ a3 คำนวณค่าโดยการแทน n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปนั้นเป็นเลข3ส่วนตัวที่ไม่ใช่ n ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาของการแทน ค่านะครับก็จะเป็น2ยกกำลัง3ลบด้วย1นะครับคำนวณในส่วนของเลขยกกำลังตรงนี้ครับ2ยกกำลัง3ได้ เท่าไหร่เอ่ย ได้8นะ2คูณกัน3ตัวนะครับโอเคนะได้8ก็จะเป็น8แล้วลบต่อด้วย1อีกทีหนึ่งนะครับ8ลบด้วย1ก็คิดเลขมาได้7นะครับ ต่อไปครับ A4 หรือว่าพจน์ที่4นะครับ A4 ก็หาค่าโดยการแทนค่า n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปด้วยเลข4นะครับก็จะได้หน้าตาของการแทนค่านะครับเป็น2ยกกำลัง4ลบด้วย1นะครับ2ยกกำลัง4คิดเลขออกมา2ยกกำลัง4 2คูณกัน4ตัวครับได้16นะครับไม่ใช่8นะครับ พื้นฐานเลขยกกำลังต้องมีแล้วแหละนะ2ยกกำลัง4ได้16นะครับก็จะเป็น16ลบด้วย1 16ลบด้วย1นี่ก็เลขปฐมครับ ก็ได้เท่าไหร่ ได้15นะครับ16ลบด้วย1ได้15นี่คือค่าของ AC และหาครบแล้วนะเนี่ยนะครับพจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4 4พจน์แรกหามาได้ครบถ้วนแล้วนะครับดังนั้นสรุปครับ4พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือ1 3 7แล้วก็15นะครับ4พจน์แรกเรียบร้อยนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับกำหนด an เท่ากับ n บวกด้วย2ยกกำลัง n กำหนดเป็นพจน์ ที่ n ของลำดับนะครับหรือก็คือพจน์ทั่วไปนั่นแหละจงหา5พจน์แรกของลำดับนี้ วิธีทำครับ5พจน์แรกก็คือ a1 a2 a3 a4 และก็ a5 นะครับนี่คือ5พจน์แรกนะเขียนเป็นสัญลักษณ์ไว้เฉยๆนะครับ และสิ่งที่เราจะใช้ในการหา5พจน์แรกตามนี้ก็คือพจน์ทั่วไปที่เขาให้มานะครับพจน์ที่ n นี่แหละ an เท่ากับ n บวกด้วย2ยกกำลัง n นะครับเราก็จะได้ a1 ครับตัวแรกที่จะเริ่มหาแล้วนะครับ a1 คำนวณยังไงก็คือตรงไหนเป็น n เราจะเปลี่ยนเป็น1นะครับส่วนที่ไม่ใช่ n ก็จะเขียนไว้ตามปกติตามเดิมของมัน เพราะฉะนั้นรูปของการเปลี่ยนรูปของการแทนค่าครับ เขียนได้ยังไงเอ่ย แทนค่าให้ถูกก่อนนะถ้าแทนค่าถูกถึงค่อยไปคำนวณนะครับ n ตัวนี้ ที่1นะตัว n ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข1นะครับแล้วก็บวกก็เขียนบวกเลข2ตัวนี้ก็เขียนเป็นเลข2ไว้ n ที่เป็นเลขชี้กำลังอยู่ข้างบนก็เปลี่ยนเป็นเลข1นะครับนี่คือผลของการแทน ค่าแทนที่ ตัว n ก่อนนะครับแล้วจากนั้นดำเนินการคำนวณค่าครับเอา2ยกกำลัง1ก่อน2ยกกำลัง1ได้2นะครับแล้วค่อยเอา2ที่ได้ตัวนี้ไปบวกกับ1ต่อนะครับก็เป็น1บวกด้วย2เท่ากับ3 a1 ได้แล้วนะครับพจน์แรกต่อไปพจน์ที่2ครับพจน์ที่2ก็ดำเนินการแทนที่ n นะครับแทนค่า n ด้วย2นะครับ n ที่อยู่ในพจน์ทั่วไปตรงนี้นะครับก็จะได้ผลของการแทนที่นะครับมีรูปร่างหน้าตาเป็นการดำเนินการตามนี้ครับ2บวกด้วย2ยกกำลัง2ตัวสีแดงๆนี่คือตัว n เก่าแล้วเนี่ยนะครับเป็นเลข2นะครับแล้วก็ดำเนินการคำนวณค่าในส่วนของ2ยกกำลัง2ก่อน2ยกกำลัง2เป็น4นะครับก็จะเขียนรูปแบบของการดำเนินการที่ได้เนี่ยเป็น2บวกด้วย4ซึ่ง2บวกด้วย4คำนวณครับเลขปฐมก็จะได้เป็น6นะครับ ต่อไปครับ a3 หรือว่าพจน์ที่3พจน์ที่3คำนวณยังไงก็คือตรงไหนเป็น n เปลี่ยนเป็นเลข3ใช่ไหมนะครับก็จะได้รูปร่างของการแทนค่าออกมานะครับก็จะเป็น3บวกด้วย2ยกกำลัง3ครับสีแดงๆเนี่ยคือ n นะคือ n นะครับ คำนวณค่า2ยกกำลัง3ก่อน2ยกกำลัง3 2คูณกัน3ตัวครับได้8นะครับก็เขียนรูปร่างของการดำเนินการใหม่ครับเป็น3บวกด้วย8นะครับ3บวกด้วย8ได้เท่าไหร่ล่ะ ได้11นะครับโอเคพจน์ที่3เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปพจน์ที่4นะครับพจน์ที่4ก็ แทน n เป็น4นะครับก็จะได้รูปร่างหน้าตาของการแทนที่ n ด้วย4ครับจะได้รูปแบบของการดำเนินการตามนี้ครับ4บวก2ยกกำลัง4นะครับคิดเลข2ยกกำลัง4ก่อน2ยกกำลัง4เป็น16นะครับก็ได้4บวก16 4บวก16 4บวกด้วย16ก็เป็น เท่าไหร่เนี่ย เป็น20นะ4ตัวแล้ว4พจน์แล้วนะครับต่อไปพจน์สุดท้ายพจน์ที่5ที่ต้องการหาในที่นี้ครับ A5 ก็ดำเนินการในลักษณะเดียวกันก็คือเปลี่ยน n เป็น5นะครับก็จะได้รูปร่างหน้าตาของการดำเนินการหลังจากการแทนค่าแล้วนะครับก็จะเป็น5บวกด้วย2ยกกำลัง5นะครับก็2ยกกำลัง5ไปคิดเลขมาสิ2คูณกัน5ตัวครับ2ยกกำลัง5ตรงนี้ ก็ได้32ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น A5 ก็จะมีรูปร่างหน้าตาของการคำนวณตอบก็จะเป็น5บวกด้วย32นะครับซึ่ง5บวกด้วย32ก็ได้เท่ากับ37ครบแล้วนะครับครบแล้ว พจน์ที่1พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่4พจน์ที่5ดังนั้นสรุปครับ5พจน์แรกของลำดับนี้ก็คือ3 6 11 20และก็37เป็นคำตอบนั่นเองนะครับ ถึงตรงนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับในส่วนหัวข้อของการหาพจน์ใด ๆ ของลำดับนะครับ ซึ่งสรุปแนวทางในการหาพจน์ใด ๆ ของลำดับง่าย ๆ เลยนะครับ คล้ายๆ กับการแทนค่าลงในสูตรทั่ว ๆ ไป หรือการหาค่าของฟังก์ชันนี่แหละก็คือ ตรงไหนเป็นตัว n นะครับที่อยู่ในพจน์ทั่วไป เราก็จะแทนด้วยตัวเลขที่เป็นลำดับที่ของพจน์ที่เราต้องการหาค่านะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่คงทนนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนในการนำเสนอเนื้อหาที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่กำหนดให้ตอนต้นแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอความรู้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ